สวัสดีค่ะ แดดร่มลมตกค่ะ พามาชมดอกน้ำเต้านะคะ ที่เคยบอกไว้ว่าจะถ่ายให้ดูนะคะ เวลามีเยอะๆนะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่ค่ะดอกน้ำเต้านะคะ น้ำเต้าจีนค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะ ดอกเยอะมากเลยนะคะ น้ำเต้าจีนนะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่ดอกตัวผู้นะถ้าดอกตัวผู้เยอะแล้วก็จะมีดอกมีตัวเมียขึ้นมานะคะ นี่ตัวเมียนะ นี่ตัวเมียเราก็จะเป็นลูกต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ดอกน้ำเต้านะจ๊ะ ดอกน้ำเต้าจ้านะคะ มันขึ้นเยอะมันออกเยอะแล้วมันจะสวยนะ มันจะขาวไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่ก็เป็นลูกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลูกนะคะ ลูกน้ำเต้านะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะ อันนี้ลูกเล็กอยู่นะคะ อันนี้ยังลูกเล็กอยู่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดอกตัวผู้นะคะจะเนี่ยขึ้นอย่างนี้เลยนะ ออกบานอย่างนี้เลยนะ เขาจะบานตอนเช้ากับตอนเย็นนะ ค่ะ นี่นะคะ ดอกน้ำเต้าจ้า อ้าว มีเสียงนกด้วยนะคะ แดดร่มลมตกแล้วเนาะ ก็คงค่ะ นี่ลูกเล็กนะ เห็นไหมคะ ลูกเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกเล็กนะคะ มีหลายรุ่นนะคะ นะคะ เนี่ย นี่ก็ลูกเล็กนะคะ มีหลายรุ่นนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เยอะค่ะ เป็นทุกกิ่งเลยนะคะ ตอนนี้เพิ่งเริ่มออกนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ มีหลายรุ่นมาก นี่อันนี้รุ่นรองไปอีก นี่ค่ะ นี่ก็รุ่นโตมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ดอกมันนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เยอะมากเลยนะคะ ดอกที่โรยไปแล้วก็มีค่ะ นี่ค่ะ คือเขาบานก่อนนะ นี่จ้ะ ดอกน้ำเต้าจีนนะจ๊ะ นะคะ เดี๋ยวจะเอานี่พาไปดูลูกนี้ ลูกที่เก็บพันธุ์ไว้นะ อันนี้ลูกที่เก็บพันธุ์ไว้นะคะ นี่ค่ะ ลูกนี้นะคะ นี่ค่ะ ใหญ่สุดนะคะ เนี่ยลูกใหญ่มาก แล้วลูกนี้เขาเราก็จะเก็บพันธุ์ไว้นะ นี่จ้ะ ลูกใหญ่มากนะคะ เก็บพันธุ์ไว้นะคะ เอาพันธุ์ไว้นะคะ ก็จะปล่อยให้แก่ ปล่อยให้สุกนะคะ แล้วเพื่อจะเก็บเม็ดไว้นะคะ นะคะ โอเคจ้า พาชม ดอกน้ำเต้าจีนจ้านะคะ แล้วเจอกันใหม่นะจ้า บ๊ายบายจ้า